เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ทุกท่านได้แนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งครับ
한 분씩 인사 소개 부탁드리겠습니다. 부탁드리겠습니다.
네, 인사드리겠습니다. 둘, 셋. 안녕하세요, LE_SSERAFIM입니다.
네, 안녕하세요. LE_SSERAFIM의 허윤진입니다. สวัสดีค่ะ LE_SSERAFIM ฮอยุนจินนะคะ
네, 안녕하세요. LE_SSERAFIM의 김채원입니다. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ LE_SSERAFIM คิมแชวอนนะคะ
네, 안녕하세요. LE_SSERAFIM 카즈하입니다. 잘 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ LE_SSERAFIM คาซึฮะนะคะ วันนี้ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ 죄송합니다.
안녕하세요. LE_SSERAFIM 사쿠라입니다.
สวัสดีค่ะ LE_SSERAFIM ซากุระนะคะ
안녕하세요. LE_SSERAFIM 홍은채입니다. 잘 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ LE_SSERAFIM ฮงอึนแชนะคะ วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ เอาละครับ พี่ๆสื่อมวลชนครับ ช่วงต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่คำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เอ่อ ขออนุญาตเริ่มถามนะครับ จากคุณลีคยองลันก่อนนะครับ งาน Golden Disc Award นะฮะ เป็นงานประกาศรางวัลรูปแบบไหนครับ
처음으로는 골든디스크어워즈 총괄 대표님이신 이경란 대표님께 질문 드리겠습니다. 첫 번째 질문은 골든디스크 어워즈는 어떤 시상식인가요?
<clears throat> 어, 아까 엠씨분께서 말씀해 주셨듯이 골든디스크는 천구백팔십육 년에 최초로 시상식을 시작한 어, 케이팝 역사에서 가장 오래되고 가장 전통과 권위를 자랑하는 시상식으로 평가를 받고 있습니다. 그 지금 엔하이픈, LE_SSERAFIM 이렇게 좋은 훌륭한 스타들 모시고 온 것처럼 지금껏 케이팝을 대표할 수 있는 무수한 가수들이 골든디스크에서 신인상을 받고 또 본상을 받고 대상을 받으면서 글로벌 스타들로 다들 무럭무럭 성장을 했고요. 그래서 골든
รอคอยของทุกคนอย่างยิ่งค่ะ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านประธานผู้อำนวยการการจัดงานนะครับ Golden Disc Award นะฮะ แล้วก็เป็น ซี อี โอ ครับ บริษัท Studio Jam นะครับ คุณลีคยองลันนะครับ ลำดับต่อไปครับ ผมขออนุญาตถามนะครับ ศิลปินของเราบ้างนะครับ มาที่ฝั่งของ ENHYPEN นะฮะ รู้สึกยังไงกันบ้างครับ ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมงาน Golden Disc Award อีกครั้งหนึ่งครับ
일단은 질문 답변해주신 이경란 대표님께 감사드리고
ด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
이번에는 LE_SSERAFIM 분들에게 질문 여쭙겠습니다. 이번이 처음 골든디스크 어워즈 참여이자 방콕에 LE_SSERAFIM 분들이 처음으로 오시는 건데 기분이 어떠실까요?
네, LE_SSERAFIM의 채원입니다. 어, 일단 저희가 데뷔하자마자 골든디스크에 참여할 수 있게 되어서 너무너무 영광이고 기쁘고요.
네.
아, 기쁘고요. 어, 또 LE_SSERAFIM으로서 방콕을 방문하는 건 또 처음이라서 그런지 더 설레는 마음으로 무대도 열심히 준비했으니까 많은 관심 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะดิฉันแชวอนนะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงาน Golden Disc Award หลังเดบิวต์ LE_SSERAFIM ของพวกเรานะคะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยสำหรับ LE_SSERAFIM เนี่ยการมาประเทศไทยครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของพวกเราพวกเราก็เลยตื่นเต้นมากๆดีใจมากๆพรุ่งนี้พวกเราก็จะเต็มที่กับการแสดงนะคะอยากให้ทุกคนติดตามดูนะคะ
네, LE_SSERAFIM 모모체입니다. 올해 골든디스크는 저희에게도 정말 잊지 못할 추억으로 남을 것 같습니다. 그리고 오늘 기자간담회와 내일 있을 시상식까지 많은 관심 부탁드리고요. 또 많은 아티스트 분들께서 정말 멋진 공연을 준비했을 테니 모든 무대를 눈여겨봐 주셨으면 감사하겠습니다. 그리고 특히 저희 LE_SSERAFIM도 정말 멋있고 특별한 무대를 준비했으니까 꼭 지켜봐 주세요.
รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาประเทศไทยด้วยแบบนี้เหมือนกันนะคะก็คือวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็มากันเยอะมากๆก็ขอบคุณมากๆที่มาในงานวันนี้แล้วก็อยากให้ติดตามงานของพรุ่งนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้ไม่ได้มีแค่พวกเราพรุ่งนี้ก็จะมีศิลปินหลายๆท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เตรียมการแสดงสุดเท่แล้วก็สุดฮอตมากๆนะคะอยากให้ทุกคนติดตามดูทุกๆเวทีการแสดงของพวกเราด้วยนะคะพวกเราบอกได้เลยว่าก็เตรียมการแสดงที่พิเศษมากๆให้ทุกคนดูด้วยนะคะอยากให้ทุกคนติดตามดูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการแสดงสุดพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฮะมีจุดไหนในการแสดงของ LE_SSERAFIM นะครับที่อยากให้แฟนๆเนี่ยคอยติดตามแล้วก็โฟกัสบ้างครับ
그러면은 내일 기대해야 할 LE_SSERAFIM 무대의 관전 포인트가 있을까요?
네, LE_SSERAFIM의 허윤지입니다. 어, 많은 분들께서 마찬가지겠지만 저희 팀은 퍼포먼스에 욕심이 굉장히 많고 어, 연습을 굉장히 열심히 하거든요. 이번 골든디스크 어워즈에서도 색다른 무대 그리고 어, 처음 보여드리는 무대를 보여드리기 위해 엄청 열심히 준비를 했습니다. 어, 처음 어, 최초 공개되는 무대도 준비되어 있으니까 기대 많이 해주세요. 감사합니다.
มีแน่นอนเลยค่ะอย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยพวกเรา LE_SSERAFIM เนี่ยก็จะตั้งใจมากๆเพื่อที่จะทำให้ performance ของเราออกมาเท่มากที่สุดใช่ไหมคะบอกได้เลยว่าก่อนที่มาพวกเราซ้อมกันหนักมากๆเลยนะคะก็คือใน Golden Disc Award ครั้งนี้ก็จะมีการแสดงที่ทุกคนจะได้เห็นเป็นครั้งแรกไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนพวกเราตั้งใจเตรียมเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะอยากให้ทุกท่านติดตามชมด้วยนะคะ
ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่คือการมาครั้งแรกสำหรับประเทศไทยนะครับของ LE_SSERAFIM นะครับงั้นถามเกี่ยวกับเมืองไทยหน่อยดีกว่าแล้วกันนะครับ มีอาหารไทยอะไรบ้างครับที่อยากทานมีไหมครับ
이번에는 LE_SSERAFIM 분들에게 태국에 관한 질문을 조금 드려볼게요. 태국에서 꼭 먹어보고 싶은 음식이 있으실까요?
네, LE_SSERAFIM 사쿠라입니다. 태국은 맛있는 음식이 많기로 유명해서 시간만 된다면 맛있는 거 많이 먹고 싶고 야시장도 가보고 싶어요. 개인적으로는 땡모반을
네.
마셔보고 싶습니다.
คุณซากุระก็บอกว่าประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือมีหลายเมนูมากๆเลยที่พวกเราอยากลองชิมนะคะก็คือมีหลากหลายเมนูมากๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเดินตลาดนัดด้วยนะคะแล้วก็ถ้าให้พูดถึงเรื่องชื่อเมนูเนี่ยก็คืออยากลองดื่มแตงโมปั่นด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยนะครับ ข้ามมาที่ฝั่งหนุ่มๆกันบ้างดีกว่านะครับ ENHYPEN ครับ ขออนุญาต
그래서 우리 LE_SSERAFIM 분들께 네, 우리 태국 팬분들께 마지막으로 한마디 부탁드립니다.
네, LE_SSERAFIM의 카사입니다. 어, 골든디스크 시상식이 열리는 국립 경기장은 규모도 굉장히 크고 의미도 있는 장소라고 들었습니다. 그래서 이렇게 멋진 장소에서 팬분들을 만나고 무대를 할 수 있어서 정말 행복한 것 같습니다. 감사합니다.
ก็รู้สึกมีความสุขมากๆนะคะที่ได้มาประเทศไทยครั้งนี้ได้ยินมาว่างาน Golden Disc Awards พรุ่งนี้จะจัดที่ราชมังคลาสเตเดียมใช่ไหมคะได้ยินว่าเป็น stadium ที่ใหญ่มากๆเลยก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มีโอกาสขึ้นเวทีการแสดงบนเวทีนี้ในราชมังนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเจอแฟนๆแบบนี้นะคะรู้สึกขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ